ไปดูกันในเรื่องของการจับแรงงานต่างด้าวกันบ้างค่ะ โดยปฏิบัติการกลางขุนเขาจับแรงงานต่างด้าวบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าขุนแม่ลาย อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ทำสวนส้มเถื่อนกว่า ยี่สิบเอ็ด ไร่ ตรวจสอบพบนายทุนอยู่เบื้องหลังค่ะ พันตำรวจตรีจิรายุอินแก้วสารวัตรกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสืบสวนปราบปรามประจำจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอฮอด ตรวจสอบสวนส้มที่ลักลอบปลูกในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าขุนแม่ลาย บ้านกองลอย ตำบลบ่อสลี อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะ มีชาวบ้านได้แจ้งเบาะแสเอาไว้
จากการตรวจสอบพบพื้นที่ป่าถูกแผ้วถางจนหมดทั้งภูเขา รวม ยี่สิบเอ็ด ไร่ มีการปลูกส้มเขียวหวานเป็นแนว พร้อมระบบน้ำสปริงเกอร์และบ่อบาดาลขนาดใหญ่ ภายในกระท่อมกลางสวนพบชายชาวเมียนมา อายุ ห้าสิบสอง ปี ไม่มีหนังสือเดินทางหรือใบอนุญาตทำงาน ตรวจค้นพบยาบ้า หก เม็ด และอุปกรณ์เสพ สารภาพทำงานเฝ้าสวนให้นายจ้าง ขณะตรวจสอบมีชาย สี่ คนขับรถจักรยานยนต์เข้ามาในบริเวณสวนส้ม ท่าทางมีพิรุธจึงเรียกตรวจค้นพบอาวุธปืน สี่ กระบอกค่ะ ทั้งหมดรับสารภาพเป็นเจ้าของอาวุธปืนและลูกกระสุน ไม่มีใบอนุญาตครอบครอง เจ้าของเจ้าหน้าที่ก็จึงยึดอาวุธปืนพร้อมควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกค่ะ พบว่าการบุกรุกพื้นที่แปลงนี้เป็นเครือข่ายนายทุนบุกรุกป่า เนื่องจากพบร่องรอยการลงทุนสูง ทั้งระบบชลประทาน บ่อบาดาล และการปลูกพืชเชิงพาณิชย์อย่างเป็นระบบ ซึ่งผู้ต้องหาค่ะได้ให้การว่านางกั้งนามสมมุติและบุตรชาย เป็นเจ้าของสวน ซึ่งเป็นเครือข่ายอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อน เชื่อมโยงแรงงานต่างด้าวยาเสพติดและอาวุธปืนซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผล เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินและผู้มีส่วนร่วมทั้งหมดค่ะ